สวัสดีครับเรื่องของยาที่เกี่ยวข้องกับ การซึมเศร้านะครับก็ยังมีจำหน่ายในร้านขายยานะครับอย่างเช่น Fluoxetine นะครับ Fluoxetine นี้ก็จะช่วยปรับความสมดุล ให้กับสารสื่อประสาทหรือว่าสารเคมีในสมองนะครับเพราะบางท่านเนี่ย ไม่มีเหตุผลครับแต่ก็เครียดนะบางคนก็อาจจะมีความอะไรมีประจำเดือนนะครับก่อนที่มีประจำเดือนก็จะมีความเครียดเกิดขึ้นช่วงนั้นแหละครับมันพอมีเหตุผลมันมีพอมีเหตุแต่ว่ายาช่วยได้นะครับก็คือตัว Fluoxetine นะครับ อย่างวันนี้เนี่ยเรื่องของ การอกหักนะครับ ซึมเศร้านะครับหรือว่าเหงาเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับอกหักเนี่ยก็เหมือนกับเรา ถูกปฏิเสธนะครับถูกพรากจากของที่รักนะครับมันก็จะมี ความหดหู่ระดับหนึ่งนะฮะ หรือว่ามีความเศร้าระดับหนึ่งก็ต้องมีคน ปลอบใจนะถ้ามันไม่มีคนปลอบใจก็ต้องปลอบใจตัวเองอย่างเงี้ยนะครับถ้าเคย แต่ว่าอย่างนั้นและอย่างนี้ก็อย่าไปพึ่งสารเสพติดนะครับอย่างเช่นที่มีข่าวก็เรื่องของการ กินเหล้าอะไรเงี้ยครับก็ เมาไม้นะก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ ส่วนเรื่องของซึมเศร้าเนี่ย มันมีข้อแตกต่าง ถ้าจะให้ดีเนี่ยต้อง สังเกตตัวเองนะครับว่า ตามคำถาม 2Q นะครับทางจิตวิทยาเนี่ย คำถามทางจิตวิทยามี2ข้อนะครับก็คือในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมามีหดหู่ท้อแท้สิ้นหวังหรือไม่นะครับ แล้วก็คำถามที่2คือ2สัปดาห์ที่ผ่านมารวมทั้งวันนี้เนี่ยท่านรู้สึก เบื่อและทำอะไรไม่เพลิดเพลินหรือไม่นะครับคนที่ตอบ ใช่ทั้ง2ข้อนะครับอันนี้จะต้องพิจารณา ไปสถานบริการสาธารณสุขนะครับเพื่อไปตอบคำถาม9ข้อนะเกี่ยวกับจิตวิทยาว่ามันมีความ รุนแรงขนาดไหนนะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ย หรือแม้กระทั่ง1ข้อก็ควรจะไปเช็คกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแล้วนะครับนะเพราะว่าเราอาจจะ มีความ ผิดปกตินะครับเรื่องของสารสื่อเคมี สารเคมีในสมองนะครับเพราะว่า บางทีเราอาจจะเศร้า ได้นะครับแต่มันก็เป็นระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทั้งเศร้าทั้งเบื่อท้อแท้สิ้นหวังไม่อยากจะทำอะไรนะครับทำอะไรก็ไม่เพลิดเพลินแล้วเป็นระยะเวลาพอสมควรเนี่ย ไอเนี่ยเกิดจากสารเคมีในสมองนะครับ เราไม่ได้คิดเอาเองนะฮะพวกนี้มันมีการผลิตหรือว่ามีการที่ ความผิดปกติที่เราไม่อาจจะแก้ไขได้นะครับต้องใช้ยาช่วยอย่างเงี้ยครับ อันเนี้ยอกหักกับซึมเศร้าก็จะต่างกันนะฮะ ส่วน เหงานะ เหงาเนี่ยมันเหมือนกับ ไม่ได้รุนแรงอะไรมากก็แค่เหงานะครับก็คือคนอาจจะผ่านระยะเวลาหนึ่งมาละผ่านอกหักมาละ นะครับแล้วก็ช่วงนี้ไม่มีใครก็อยากจะมีคนสักคนหนึ่งอันนี้ก็แค่เหงานะครับ แต่มันไม่เกี่ยวกับซึมเศร้าอย่างนี้ไม่เกี่ยวกับซึมเศร้านะครับเหงากับซึมเศร้าก็ต้องแยกกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็บางคนก็เพ้อนะฮะ <laughs> ไม่ใช่แค่อกหักซึมเศร้าเหงามีเพ้อด้วยนะครับอันนี้ขอแถมไว้ก่อน ก็ฝากติดตามทาง YouTube นะฮะวางยา ชาแนล นะครับผม ขอบคุณครับสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง Facebook ด้วยนะครับสวัสดีครับ
แม้ใจจริง จะรักเพียงใด แม้ในใจ ยังอยากจะมีตัวเธอนั้นไว้ นานเท่านาน อยากมีทางเดินร่วมกัน อย่างที่ใจเราเคยคิดกัน อย่างที่ฝันกันมาด้วยกัน แต่แล้วความจริง ก็รู้กันดี ฉันคงมี ความสุขแต่เพียงลมลมแรงแรงมีให้เธอ ใจโสมโสมก้อนหนึ่ง ชีวิตเพียงวันข้ามวัน สิ่งที่ฝันมันคงไม่จริง ให้โอกาสเธอ ได้เดินจากไป จากไปเสียก่อน น้ำตาผู้ชายโปรดจงอย่าหันมองกลับมา เดินไปให้ไกล ให้สุดสายตา